กดไม่เป็นเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนั่นให้
วันเวลาสถานที่
เขาบอกว่ามาอย่างเดียวเลย ไปสอนได้ยังไงเป็นคนเดียวไม่คือ
ถ้าหลุดไปสักเม็ดสองเม็ดนี่มัน
เลยยังไม่ได้เตรียมเลยเขาบอกว่าต้องรอ
จะมี
ทำยังไงอ่ะ
โอเค
สัมภาษณ์คู่หรือว่าเดี่ยว
ให้ตอบแบบรอพระวิหาร
I did, I know, I didn't know you did. แปลไม่ทัน
วิดีโอ I say it's like you can translate my mouth
ผมมีพรสวรรค์ในการพูดแปลไม่แปลเพราะว่าไม่ได้
ไม่ได้เกิด จะมี ผู้พูดคนหนึ่งจะเริ่มในห้องนั้นนะครับ
ก็เขาอยู่บ้านทั้งวันแม่แล้วก็แม่ผม
วันนี้ประชุมใหญ่
อันนี้บ้านเกิดผมนะครับ ผมเกิดอยู่ที่บางนา 2558 เราจะเริ่มพฤศจิกายนวันที่ 6
คือนมแม่เนี่ยมาไม่ทันตอนนี้ต้องให้
สมัยนั้นบางนาไม่มีโบสถ์ไม่มีสมาชิกไม่มีผู้สนใจซะด้วย
น้ำนมก็ไม่ค่อยผลิตเท่าไหร่ก็เลยต้อง ยังเรียนหัวปี ถ้าหัวปีได้ยิ่งดี นั่นแหละครับเพราะแม่ผมก็หาอยู่หาอยู่บ้านไม่อยู่
และไม่มีเวลาในหมู่บ้านไม่ต้องไปต่อเยาวชนใช่ไหมฉันเรียนเยาวชน และเรียนตลอดและพอฉันเรียนเยาวชนก็เรียน โอเค